วันนี้อากาศร้อนนะครับผม ได้เวลาขัดผิวให้คำหมื่นนะครับ เอา ถอย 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 เปียกเลย ถอย ถอย สวัสดีทุกท่านนะครับผม อากาศร้อนๆ นะครับ ขัดผิวให้คำหมื่นนะครับ เอา เริ่ม เดี๋ยว เริ่ม เอา ถอย หมดแล้วครับ หมด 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 ถอยเป็น ถอย หมุนถอย หมุนถอย เฮ้ย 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 เอา ถอย เฮ้ย เฮ้ย เอา ขัดด้านล่าง ขึ้น ครับ สูง เฮ้ย เอา สูง วันนี้อากาศร้อนนะครับผม ได้เวลาขัดผิวให้คำหมื่นนะครับ เอา ถอย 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 เปียกเลย ถอย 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 เอา นี่ ถอย เอา ถอยมา ถอยมา หมุน หมุน ถอยมา หมุน หมุน ถอยมา หมุนมา หมุน มา เดินมา ถอย มา ถอย หมุน มา ถอยมา หมุน แน่ แน่ ถอย หมุนมา หมุน มา หมุน หมุนมา ถอย หมุน มาเลย เอา เอา ถอย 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 เอา ดูคำหมื่นทำอะไรครับ กินดินครับ โอ้ คำใหญ่ ไอ้ เพิ่มแร่ธาตุเลยครับผม ก้อนใหญ่มากเลยนะครับ ดินเหนียวครับ ดูกำลังงมหาครับ มา ถอย พอแล้ว พอแล้ว มา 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 ถอย หมุน มา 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 หมุน ถอย ถอย พอแล้ว พอแล้ว ถอย หมุนมา มา ตอนนี้กำลังเพิ่มแร่ธาตุนะครับผม หลายวันแล้วที่ไม่ได้ขัดผิวนะครับ เพราะว่าหนาวนะครับ วันนี้ได้ขัดแล้ว หมุนนะพี่ ถอย หมุน พอแล้ว ถอย หมุน หมุนนะ หมุน มีโมโหด้วยครับ เรียกกันบ่อยไม่ได้นะครับตอนนี้ กำลังอร่อยเลยนะครับ กินดินอร่อยเลย เอา เอา เร่ง ถอย เอา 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 พลัง เอา เร่ง ถอย ถอยมา มาเร็ว เร็ว มา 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 ถอย ถอย บ่เปิดตู้นะ มา ถอย เว้น หมุน หมุนมา เอาเร่ง เอา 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 เฮ้ย เล็บ เล็บขนาด เอา ถอย ถอย ถอยมา ปากเปื้อนเลย มา หมุน ถอย มาพี่ มา เอา เอ๊ะ เล็บหนัง เฮ้ย ขึ้นมา เอา หมุน ถอย เฮ้ย ขึ้น ถอย ถอย เปลี่ยน ถอย หมุน นี่ เฮ้ย ขึ้นไป เฮ้ย มา
เฮ้ย เฮ้ย
มานี่ มา ถอย ถอย
ถอย
มาพี่ ถอย มา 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 ถอยมา โอ้ย มา ขึ้น เฮ้ย อาบน้ำเสร็จก็ขึ้นรถแล้วนะครับผม นี่เราก็ได้เวลาจะออกเดินทางทำงานต่อแล้วนะครับ อาบน้ำสวยๆ เตรียมตัวเข้าหมู่บ้านแล้วนะครับผม ช้างอาบเสร็จแล้วก็เดี๋ยวต่อไปจะเป็นควาญอาบนะครับผม หลังจากหลายวันที่ไม่ได้ขัดผิวนะครับ เพราะว่าอากาศหนาวครับ ตอนนี้เริ่มร้อนแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ขอบคุณมากๆ เลยนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอฝากช่องพังคำหมื่นด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพังคำหมื่นด้วยนะครับ ขอบคุณครับ